ขุนเขาไม่ต้องสูงเด่นมีเพียงเซียนสถิตก็เลื่องชื่อผมชอบถ้อยคำเหล่านี้ที่ท่านอาจารย์โกเล้งได้เคยกล่าวไว้ถ้อยคำนี้สามารถอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเล่าปี่ได้แม้ว่าหมู่บ้านที่เมืองลำเจียงนั้นจะดูเหมือนว่าเป็นชนบทหากแต่ว่ามีบุคลากรทรัพยากรมนุษย์มีปราชญ์ผู้รู้อย่างมากมายมหาศาลอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวแล้วครับแหมพูดแบบนี้ขนลุกเลยทีเดียวแล้วครับอันตัวเล่าปี่นั้นต้องลี้ภัยทางการเมืองหนีโซซัดโซเซพยายามจะตามหาที่พักพิงทางใจและทางกายแต่ในที่สุดก็ได้เจอกับเด็กเลี้ยงวัวผู้หนึ่งที่ได้นำพาเขามาสู่บุคคลผู้หนึ่งที่เขาอาจจะไม่คาดคิดเลยก็ว่าได้ละครับว่าเขาเนี่ยจะได้พบกับบุคคลที่เป็นจอมปราชญ์อย่างท่านอาจารย์สุมาเต็กโชเล่าปี่นั้นได้เจอกับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์สุมาเต็กโชได้พูดอย่างชัดเจนนะครับกับเล่าปี่ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่แต่เหตุไฉนกันเล่าท่านจึงไม่สามารถที่จะตั้งตัวได้เล่าปี่ฉงนสงสัยจึงถามท่านอาจารย์สุมาเต็กโชไปว่าเพราะเหตุใดกันหรือท่านอาจารย์สุมาเต็กโชสุมาเต็กโชปราชญ์ผู้มีความปราดเปรื่องเป็นยิ่งนักได้พูดกับวีรบุรุษผู้ปราบโจรโพกผ้าเหลืองอย่างเล่าปี่ที่มีชื่อเสียงที่เลื่องชื่อลือชาไปทั่วบอกว่าอันตัวท่านนั้นแม้ว่าจะมีขุนศึกที่มีความสามารถอยู่รอบข้างหากแต่ว่าท่านนั้นปราศจากกุนซือผู้รู้ที่จะสามารถให้ข้อคิดเห็นวางกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่าท่านได้เล่าปี่บอกว่าที่ท่านกล่าวมานั้นเห็นทีจะเป็นเช่นนั้นไม่ก็ด้วยว่ามีซุนเขียนบีตกกันหยงเป็นที่ปรึกษาที่ก็มีความรู้ความสามารถอยู่มากพอสมควรสุมาเต็กโชได้กล่าวว่าบุคคลที่เล่าปี่ได้กล่าวมานั้นไม่ว่าจะเป็นซุนเขียนบีตกกันหยงล้วนแล้วแต่เป็นเพียงผู้ที่รู้ในเรื่องของระเบียบข้อบังคับรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตต่างๆหากแต่ว่ามิได้รู้ถึงการวางกลศึกกลอุบายการวางยุทธศาสตร์ชั้นสูงจึงไม่ใช่เรียกว่าเป็นปราชญ์ผู้พลิกแผ่นดินสุมาเต็กโชได้บอกไปยังเล่าปี่ว่าสิ่งที่ท่านเล่าปี่ต้องการนั้นคือปราชญ์ผู้พลิกแผ่นดินที่จะมาช่วยทำการวางแผนให้ท่านสามารถสำเร็จดังปณิธานความตั้งใจเจตจำนงที่ท่านได้วางเอาไว้ให้ถึงที่สุดเล่าปี่จึงได้ถามไปยังอาจารย์สุมาเต็กโชผู้ล้ำเลิศทางปัญญาว่าท่านอาจารย์สุมาเต็กโชช่วยกรุณาชี้แนะข้าเล่าปี่หน่อยว่าข้าเล่าปี่นั้นจะสามารถไปหาปราชญ์ผู้พลิกแผ่นดินได้จากที่ไหนกันบ้างล่ะท่านอาจารย์สุมาเต็กโชบอกว่าจริงๆแล้วปราชญ์ผู้พลิกแผ่นดินนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลคนหนึ่งคือฮกหลงอีกคนหนึ่งคือฮองซูหากท่านได้หนึ่งในสองคนนี้ก็สามารถสร้างความสงบสุขให้กับบ้านเมืองได้เล่าปี่ถามว่าท่านอาจารย์ช่วยชี้แนะหน่อยเถิดว่าฮกหลงและฮองซูนั้นตอนนี้อยู่ที่แห่งหนตำบลใดกันสุมาเต็กโชได้ยินคำถามที่เล่าปี่ได้ถามมาดังนั้นก็บอกว่าดีดีเล่าปี่บอกว่าดีไม่ใช่คำตอบอะไรประมาณนั้นสุมาเต็กโชบอกว่าดี ดีถ้าท่านอยากจะรู้วันนี้ท่านไปพักผ่อนพักแรมดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะบอกท่านเล่าปี่เชื่อฟังคำของสุมาเต็กโชอีกทั้งตนเองนั้นก็เหน็ดเหนื่อยมามากพอสมควรแล้วก็ไม่อยากจะรบกวนเจ้าบ้านจึงได้ขอตัวลาท่านอาจารย์สุมาเต็กโชไปทำการเข้าทำการพักผ่อนในห้องที่ได้จัดเตรียมเอาไว้หลังจากที่เล่าปี่ได้เข้าที่ห้องพักผ่อนที่สุมาเต็กโชได้จัดเตรียมเอาไว้ให้กับท่านเล่าปี่ก็บังเอิญว่าในยามดึกวันนั้นก็มีบุคคลอยู่คนหนึ่งมาทำการเคาะประตูน็อกน็อกน็อกสุมาเต็กโชตะโกนสวนออกไปอย่างเสียงแข็งเลยว่าดึกดื่นจนป่านนี้เจ้ามาที่นี่ทำไมกันเล่าปี่ได้ยินเช่นนั้นก็เกรงว่าจะมีภัยเกรงว่าจะเป็นพวกชัวมอที่มีความอาฆาตมาตร้ายที่จะมาทำร้ายตนเองก่อนหน้านี้จึงได้ทำการลุกขึ้นมาแล้วก็มาทำการแอบมองทางช่องประตูช่องหน้าต่างก็ปรากฏว่าเห็นชายผู้หนึ่งเดินเข้ามาหาท่านอาจารย์สุมาเต็กโชอย่างไรก็ตามสุมาเต็กโชมิได้เรียกชื่อชายผู้นั้นแต่ก็ถามว่าท่านมายามดึกแบบนี้มีเหตุผลกลใดปรากฏว่าชายผู้นั้นเดินเข้ามานั่งแล้วก็พูดคุยหารือกับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชว่าข้าอยากจะมาระบายความทุกข์กับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชสักหน่อยเรื่องราวที่ชายคนนั้นเล่าให้อาจารย์สุมาเต็กโชฟังก็คือชายผู้นี้ได้ไปทำการสมัครงานเป็นที่ปรึกษาให้กับเล่าเปียวเจ้าแคว้นเก่งจิ๋วซึ่งเล่าเปียวเองนั้นก็ได้รับชายผู้นี้เข้าทำงานด้วยอย่างไรก็ตามสุมาเต็กโชก็เลยถามไปว่าเขาก็รับเจ้าเข้าทำงานแล้วแล้วไม่ดีหรอกหรือปรากฏว่าชายผู้นั้นบอกว่าถามว่ารับเข้าทำงานนั้นดีไหมก็ดีในช่วงแรกแต่ต่อมาแล้วไม่ดีก็มีการพูดคุยกันว่าแล้วไม่ดีอย่างไรชายผู้นั้นจึงบอกไปยังท่านอาจารย์สุมาเต็กโชจอมปราชญ์ที่เร้นกายอยู่ในแถบลำเจียงโดยชายผู้นั้นได้บอกว่าข้าได้มีโอกาสได้ทำงานกับท่านเล่าเปียวเจ้าแคว้นเกงจิ๋วซึ่งเลื่องชื่อลือชาเป็นคนที่ทำนุบำรุงผู้ที่มีปัญญาบัณฑิตและมีความรู้หากแต่ว่าเมื่อทำงานไปสักระยะหนึ่งก็รู้ความจริงว่าสิ่งที่เล่าเปียวมีคำล่ำลือที่สูงส่งเช่นนั้นหาเป็นความจริงไม่ชายผู้นั้นยังบอกไปยังสุมาเต็กโชต่อไปอีกแล้วครับว่าเล่าเปียวนั้นดูดายบัณฑิตแต่เกรงกลัวต่อคนพาลนับวันคนพาลที่ทำงานอยู่ก็ยิ่งมีความเหิมเกริมคนดีให้ความคิดเห็นดีๆก็ไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้เป็นผู้ที่อ่อนแอเรียกว่าอ่อนหัดยิ่งนักดังนั้นชายผู้นั้นจึงได้บอกไปยังท่านอาจารย์สุมาเต็กโชว่าจึงได้ทำการตัดสินใจที่จะทำการลาออกจากการทำงานกับเล่าเปียวแห่งเกงจิ๋วแล้วเดินทางเพื่อไปตามหาผู้บังคับบัญชาคนที่จะเป็นหัวหน้าและเป็นผู้นำที่เขารอคอยสุมาเต็กโชได้พูดไปยังชายผู้นั้นว่าอันสิ่งที่ท่านพูดมานั้นเป็นความจริงหาแต่ว่าท่านรู้ช้าจนเกินไปท่านก็เป็นผู้มีสติปัญญาเหตุไฉนกันเล่าจึงไปทำงานกับเล่าเปียวทั้งที่เล่าเปียวนั้นเป็นคนที่ไร้ซึ่งภาวะผู้นำไม่สามารถที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้นำของตัวท่านได้อันชายผู้นั้นก็เลยพูดไปยังท่านอาจารย์สุมาเต็กโชว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์พูดมานั้นก็เห็นจะเป็นจริงหากแต่ว่าข้าจะไปตามหามหาบุรุษที่ไหนที่จะมาเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าแก่ข้าได้สุมาเต็กโชก็เลยทำการมองไปยังชายผู้นั้นแล้วก็ทำการหัวเราะแบบเบาๆว่า <laughs> มหาบุรุษที่เจ้าตามหานั้นได้ปรากฏอยู่ใกล้กายของเจ้าแล้วหากแต่ว่าเจ้ายังไม่รู้นั่นเองชายผู้นั้นจึงได้ยิ้มมุมปากแล้วหันไปพูดกับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์พูดนั้นชอบแล้วเล่าปี่ครับซึ่งแอบฟังนะฮะอยู่ตรงมุมประตูใหม่แอบฟังแอบดูแอบฟังอยู่แล้วครับก็พลันคิดในใจไปว่าชายผู้นี้เห็นทีจะเป็นฮกหลงหรือฮองซูเป็นแน่แท้หากแต่ว่าก็ยังไม่กล้าที่จะก้าวเท้าออกไปจากห้องนอนเพื่อไปทำการพูดคุยเพราะเกรงว่าเป็นยามดึกแล้วก็คิดว่าในวันพรุ่งรุ่งขึ้นก็จะทำการพูดคุยกับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชว่านี่คนคนนั้นคือฮกหลงหรือฮองซูใช่หรือไม่เพราะถ้าหากว่าใช่เขาจะไปทำการมุ่งหน้าเดินทางไปขอวิงวอนให้มาทำการเป็นที่ปรึกษาเป็นกุนซือเพื่อเล่าปี่นั้นจะได้ทำการตั้งตัวได้สักทีเวลาก็ล่วงเลยไปจากค่ำคืนที่มืดมิดมีดาวดวงนิดที่พราวแสงมาจนกระทั่งตอนเช้าแสงแดดอุ่นๆแสงทองที่อยู่บนฟากฟ้าได้เกิดขึ้นเล่าปี่ลุกขึ้นจากที่นอนด้วยความรู้สึกตื่นเต้นที่จะเดินไปหาท่านอาจารย์สุมาเต็กโชแล้วถามว่าท่านอาจารย์สุมาเต็กโชคนที่มาเมื่อคืนนี้คือฮกหลงหรือฮองซูกันล่ะอาจารย์สุมาเต็กโชบอกว่าดีดีแล้วก็หัวเราะเบาๆ <laughs> เล่าปี่ยังได้ถามไปยังท่านอาจารย์สุมาเต็กโชว่าคนผู้นั้นที่มาคุยกับท่านในยามดึกเมื่อคืนนี้คือใครกันล่ะสุมาเต็กโชบอกว่าเพื่อนข้าเองเล่าปี่ถามว่าบุรุษผู้นั้นได้เดินทางไปที่แห่งหนตำบลใดกันล่ะอาจารย์สุมาเต็กโชบอกว่าเขาได้เดินทางไปหาผู้นำที่เขาต้องการที่จะทำงานด้วยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่าปี่ก็ยังได้ถามไปยังอาจารย์สุมาเต็กโชแล้วครับว่าตกลงคนที่มาคุยกับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชเมื่อคืนนี้คือฮกหลงหรือฮองซูกันล่ะท่านอาจารย์สุมาเต็กโชบอกหน่อยได้ไหมอยากรู้อยากรู้สุมาเต็กโชบอกดีดีเล่าปี่คงคิดในใจแล้วครับดีดีอะไรนักหนาเล่าปี่ไม่รู้ทำอย่างไรแล้วครับ low hanging fruit ผลไม้ที่อยู่ใต้ต้นแล้วครับเดินไปหาท่านอาจารย์สุมาเต็กโชบอกท่านอาจารย์ช่วยหน่อยได้หรือไม่ช่วยมาเป็นอาจารย์มาเป็นกุนซือให้ข้าได้หรือไม่เพราะข้ามีปณิธานในการเชิดชูราชวงศ์ฮั่นไปช่วยทำงานให้บ้านเมืองให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองดังที่พวกเรามีความฝันเอาไว้ท่านอาจารย์มาช่วยกับข้างานใหญ่ต้องสำเร็จเป็นแน่แท้เลยทีเดียวละท่านอาจารย์สุมาเต็กโชได้ยินสิ่งที่เล่าปี่พูดอย่างนั้นถ้าเป็นคนอื่นเป็นยังไงล่ะครับแม่มีคนมาชวนครับมีคนมาชวนไปทำงานใหญ่ให้บ้านให้เมืองบางคนก็คงไปเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์สุมาเต็กโชบอกข้าเป็นคนดอยคนป่าเป็นคนชนบทมีความสุขที่จะใช้ชีวิตแบบนี้แบบสมถะไม่สนใจหรอกเรื่องการมงการเมืองอะไรไม่สนใจตอนนี้อยากจะให้ท่านไปเสาะหาก็เชื่อว่ามีคนเก่งที่มีความสามารถนับสิบเลยทีเดียวที่รอที่จะทำงานเพื่อช่วยท่านเล่าปี่ขอให้ท่านรีบไปตามหาคนเหล่านั้นโดยด่วนเล่าปี่ก็ยังกึกงักงักก็อยากจะแบบโอ้โหอยากจะได้สุมาเต็กโชแล้วครับเพราะว่าเจอแล้วครับเจอคนเก่งคนดีแล้วแต่สุมาเต็กโชก็ปฏิเสธอยู่นั่นนะปฏิเสธโอ้โห say no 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 จนกระทั่งครับเสียงอึกทึกคึกโครมครับปรากฏได้ยินเสียงม้าฮีครับมาอยู่ข้างนอกนะหน้าบ้านของสุมาเต็กโชครับได้ยินเสียงฝีเท้าม้าเหมือนกองทหารมาเล่าปี่ตกใจครับคิดว่าชมออีกแล้วครับผวาแล้วครับงานนี้ผวาแล้วครับก็เลยเดินออกไปที่หน้าบ้านของสุมาเต็กโชกับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชนี่แหละครับปรากฏว่าสิ่งที่เห็นแล้วครับก็คือจูร่งครับแหมกำกำลังทหารมานับร้อยแล้วครับเดินทางมาเล่าปี่บอกจูร่งจูร่งก็เล่าปี่ท่านเล่าปี่เล่าปี่บอกจูร่งจูร่งก็ท่านเล่าปี่ เล่าปี่ก็ทันจูล่งจูล่งก็ทันเราพอแล้วทีนี้เจอกันก็พอหอมปากหอมคอแล้วครับมาพูดคุยกันเจรจาว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วมาเจอกันได้อย่างไรจูล่งบอกว่ากลับไปที่ซินเอียแล้วก็เที่ยวตามหาจนกระทั่งมาเจอนี่แหละไม่ต้องถามแล้วเจอได้ยังไงเจอเล่าปี่บอกเอาไปลาท่านอาจารย์สุมาเต็กโชแล้วไม่อยากอยู่เหมือนกันกลัวเดี๋ยวไปหาปลาเอาข้างหน้าก็เลยทำการร่ำลาแล้วครับกับท่านอาจารย์สุมาเต็กโชแล้วครับเล่าปี่ก็เดินทางไปพร้อมกับกองทหารของเตียวจูร่งแล้วครับมาแล้วก็เดินทางไปปรากฏเดินทางไปไม่กี่ลี้ไปเจอครับโอ้โหหน้าอย่างเสือดาวแล้วไม่ใช่เสือดาวแล้วคนแล้วครับเตียวหุยครับแล้วก็หน้าแดงดังผลพุทราสุกไม่ใช่ใครแล้วครับกวนอูครับมาแล้วโอ้โหน้องสองน้องสามเป็นยังไงโอ้โหมากอดกันเลย ยังกระทีมกีฬาแล้วครับแบบฮัตซ่ากวนอูพี่ใหญ่เตียวหุยกับพี่ใหญ่น้องสามน้องสามโอ้โหดีใจกันเหลือเกินโอ้โหมองหน้ามองตากันโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างอะเราพี่มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่เล่าปี่ก็บอกโอ้โหชั่วโมงชั่วโมงมาไล่เรามาขี่ม้าเต็กเราเลยหิวข้ามแม่น้ำตันเคมันโอ้ยมันจังเลยเตียวหุยโอ้โหหัวเราะเอออาเอออาหัวเราะกันใหญ่ครับก็หัวเราะกันไปเรื่อยๆหลังจากนั้นครับก็เดินทางกลับไปจนกระทั่งถึงเมืองซินเอียแล้วครับพอไปถึงเมืองซินเอียแล้วก็มาก็คุยกันว่าทำอย่างไรกันดีมาบัดนี้เล่าเปียวเนี่ยก็คงจะเข้าใจผิดไปแล้วครับว่าเล่าปี่นั้นทิ้งงานแล้วครับมาไม่ยอมนะครับที่จะรับผิดชอบงานที่ให้ตั้งเป็นประธานในพิธีก็ปรากฏว่าแล้วก็พูดคุยกันกับปากกว่าซุนเขียนครับบอกว่าให้เขียนหนังสือหน่อยเดี๋ยวซุนเขียนจะถือหนังสือไปหาท่านเล่าเปียวที่แคว้นเกงจิ๋วเล่าเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ชัวมอได้ทำการกระทำอะไรไปบ้างที่เป็นการอันตรายต่อเล่าปี่เล่าเรื่องราวให้ละเอียดเลยนะท่านเล่าปี่นะอย่าไปสนใจว่าชัวมอนั้นจะโดนอะไรเล่าไปให้หมดเล่าให้หมดในหนังสือแล้วเดี๋ยวซุนเขียนจะเอาไปให้ท่านเล่าเปียวที่เก่งจิ๋วเองแล้วคอยดูท่านเล่าเปียวจะเอายังไงกับเรื่องเล่าปี่แล้วครับแหมก็เห็นชอบแล้วครับในสิ่งที่ซุนเขียนได้บอกไปนะครับก็เลยทำการรีบเขียนจดหมายนะครับเพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆ story นะฮะให้เล่าเปียวได้รับทราบแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเล่าปี่ก่อนหน้านี้ซุนเขียนครับก็รับหนังสือแล้วรีบนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็เดินทางนะครับไปที่เมืองเกงจิ๋วนะครับเพื่อไปทำการรายงานให้เล่าเปียวได้ทราบซุนเขียนแล้วครับแหมพอเดินทางจากซินเอียมาจนกระทั่งถึงเมืองเกงจิ๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รีบนะครับที่จะพูดกับนายประตูแล้วครับบอกว่าข้าคือซุนเขียนมาจากอำเภอซินเอียท่านเล่าปี่ฝากจดหมายแล้วก็เรื่องราว story ต่างๆก็จะมาเล่าให้ท่านเล่าเปียวฟังเลยทีเดียวทหารบอกรอสักครู่เดี๋ยวไปหาท่านเล่าเปียวก่อนทหารก็หยิบหนังสือแล้วก็พุ่งตัวเข้าไปหาเล่าเปียวว่ารายงานต่อท่านเล่าเปียวแล้วครับว่ามาบัดนี้ซุนเขียนได้อ้างว่าถือหนังสือของเล่าปี่มาจากอำเภอซินเอียขอเข้าพบท่านเล่าเปียวจะอนุญาตหรือไม่ละท่านขอให้ท่านได้โปรดพิจารณาจักขอบคุณยิ่ง เล่าเปียวแล้วครับบอกว่าซุนเขียนนะรีบไปตามมาเลยกำลังยั่วเลยมาทิ้งงานทิ้งงานซุนเขียนครับก็เลยรีบเข้าไปในเมืองไปทำการเข้าพบกับเล่าเปียวครับบอกว่าสวัสดีท่านเล่าเปียวเล่าเปียวบอกอืมไหนเล่ามาสิทำไมเล่าปี่ทิ้งงานบอกให้ไปเป็นประธานดูสิคนเขาแตกตื่นกันหมดหาว่าหายไปไหน เราก็เป็นห่วงซุนเขียนบอกว่าเขามีหนังสือจากท่านเล่าปี่มาลองเอาไปอ่านดูสิเล่าปี่ว่าอะไรเอามาอ่านหน่อยสิก็ทำการอ่านแล้วครับพออ่านไปอ่านมาก็ยังงงอยู่แล้วครับก็เลยถามซุนเขียนไปแล้วครับว่าทำไมเล่าปี่ทิ้งงานซุนเขียนบอกว่าท่านเล่าปี่ไม่ได้อยากทิ้งงานเลยจริงๆท่าน enjoy กับงานมากเลยปาร์ตี้นี่ enjoy สุดๆหากแต่ว่าชัวมอนั้นคิดแผนร้ายทำการวางกำลังทหารเตรียมทำการลอบสังหารท่านเล่าปี่แล้วแบบนี้จะให้อยู่ได้อย่างไรอยู่ไม่ได้แล้วเล่าเปียวได้ยินสิ่งที่ซุนเขียนพูดได้อ่านในสิ่งที่เล่าปี่เขียนก็เลยบอกให้ไปเรียกเรียกชัวมอมาสิเรียกชัวมอมาพอชัวมอเข้ามาเสร็จปุ๊บบังอาจนี่เจ้าคิดจะทำร้ายเล่าปี่หรือทหารลากตัวชัวมอไปประหารชีวิตให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจบัดเดี๋ยวนี้โอ้ยชัวมอก็อย่าอย่าก็ปรากฏว่าชัวฮูหยินแล้วครับซึ่งเป็นพี่น้องกับชัวมอเข้ามาท่านพี่เอามีอะไรล่ะน้องหญิงท่านพี่อย่าทำแบบนี้เลยทำแบบนี้กับครอบครัวของน้องไม่ได้นะท่านพี่เล่าเปียวบอกว่าเจ้าคนนี้เป็นคนที่ทำร้ายเล่าปี่แบบนี้ไม่ได้เรื่องเลยผมเชื่อว่านะครับท่านผู้ชมครับณจุดนี้ผมวิเคราะห์นิดนึงนะฮะเล่าเปียวเนี่ยคงจะมีความคิดที่เกลียดชัวมออยู่มากพอสมควรแล้วเล่าเปียวก็อาจจะคิดไปว่านี่คือโอกาสที่ดีที่จะทำการประหารชีวิตชัวมอเพราะว่าชัวมอนั้นคือหอกข้างแคร่โดยแท้จริงหากแต่ว่าซุนเขียนนั้นได้ทำการปรามเล่าเปียวไปว่าท่านเล่าเปียวข้ารู้สึกปลื้มใจที่ท่านเล่าเปียวนั้นเห็นความสำคัญแล้วก็เข้าใจเชื่อใจท่านเล่าปี่หากแต่ว่าการที่ท่านจะประหารชัวมอนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเล่าเปียวถามว่าทำไมจะไม่สมควรล่ะเพราะชัวมอเป็นคนใส่ร้ายป้ายสีแถมจะทำการสังหารเล่าปี่โดยไม่มีความผิดคนแบบนี้เอาไว้ในเก๋งจิ๋วไม่ได้ซุนเขียนบอกว่าอันสิ่งที่ท่านพูดมานั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่หากแต่ว่าถ้าท่านทำการประหารชัวมอไปแล้วไซแล้วท่านเล่าปี่จะอยู่ได้อย่างไรล่ะแบบนี้มันอยู่กันไม่ได้บรรดาลูกน้องของชัวมอญาติพี่น้องของชัวมอนั้นเห็นทีจะต้องมาขย่ำขมั่มเล่าปี่ซะทีเดียวเลยทีเดียวเชียวล่ะเล่าเปียวได้ยินสิ่งที่ซุนเขียนพูดมาก็เห็นว่าเป็นความจริงก็เลยบอกว่าให้ยุดมือและให้ฆ่าโทษชัวมอเอาไว้อย่าทำผิดซ้ำสองอีกนะชัวมอชัวมอก็ขอบคุณท่านเล่าเปียวหลังจากที่ชัวมอนั้นได้ถูกฆ่าโทษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซุนเขียนก็ขออำลาจากท่านเล่าเปียวขอเดินทางกลับไปทำงานต่อให้เล่าปี่ที่ซินเอียเล่าเปียวนั้นเกรงว่าเล่าปี่นั้นจะเสียใจก็เลยทำการส่งเล่ากีซึ่งเป็นลูกชายคนโตของเล่าเปียวนั้นให้ไปทำการขอขมาต่อเล่าปี่แทนเล่าเปียวด้วยก็เดินทางกันไปพอเดินทางไปถึงที่อำเภอซินเอียเล่ากีนั้นมีความเคารพนับถือเล่าปี่อยู่ในใจก็เลยทำการเล่าให้ฟังว่านางชัวฮูหยินนั้นเป็นแม่เลี้ยงเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายเลยทีเดียวละทำการทำร้ายแล้วก็จ้องที่จะทำการทำอันตรายต่อเล่ากีอยู่ตลอดเวลาจะทำอย่างไรดีเล่าปี่ก็บอกว่าเจ้าไม่ต้องทำอะไรก็ขอให้เจ้ามีความกตัญญูขอให้เจ้าดูแลเขาแล้วก็นับถือเขาให้มากๆแต่สิ่งที่เล่าปี่พูดนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือการไม่เข้าไปยุ่งกับครอบครัวของผู้อื่นไฟในไม่นำออกไฟนอกไม่นำเข้าสิ่งนี้ทำให้เล่ากีนั้นก็ต้องน้ำตาตกในไปเลยทีเดียวแล้วครับแต่เล่าปี่นั้นได้ทำสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าไม่ยุ่งกับเรื่องของครอบครัวของคนอื่นดังนั้นครับเล่ากีจึงได้เดินทางกลับไปที่เมืองเกงจิ๋วทางน้ำตาเล่าปี่นั้นก็ได้ขี่ม้าเต็กเลาแล้วครับมาส่งเล่ากีนะครับถึง บริเวณด้านหน้าของอำเภอซินเอียอยู่ไกลพอสมควรเมื่อทำการเดินทางมาจนกระทั่งถึงจุดตำบลที่ใกล้จะลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าล่ะครับเล่าปี่ก็ได้ชี้มาที่ม้าเต็กเลาแล้วบอกว่านี่เล่ากี่จะเล่าอะไรให้ฟังนี่ถ้าไม่ได้เต็กเลานะไม่สามารถที่จะข้ามแม่น้ำตันเขได้หรอกเต็กเลานี่ช่วยชีวิตเราจริงๆเล่ากี่บอกว่าไม่ใช่ม้าเต็กเลาหรอกที่ท่านรอดมาได้เพราะบุญญาบารมีของท่านเองท่านเล่าปี่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ลา goodbye ซึ่งกันและกันในขณะที่เล่าปี่เดินทางกลับมากำลังจะเข้าที่อำเภอซินเอียเล่าปี่นั้นก็ได้เห็นชายผู้หนึ่งคล้ายๆกับร้องเพลงหรือร้องกลอนพร่ำพรรณนาอยู่ในบริเวณแถบๆนั้นโดยเนื้อความในเพลงหรือในกลอนนั้นได้กล่าวว่าแผ่นดินนั้นลุกเป็นไฟใกล้ที่จะพังทลายลงมาแล้วไม่ว่าจะใช้หนทางใดก็คงจะยากที่จะทัดทานในสิ่งนี้ได้อันคนดีมีความสามารถนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหากแต่ว่าผู้เป็นผู้นำจะเห็นว่ามีคนผู้นั้นอยู่หรือไม่เท่านั้นเองเล่าปี่ได้ยินเช่นนั้นเนื้อความในกลอนนั้นช่างมีความหมายที่ลึกซึ้งที่อยู่ภายในเนื้อกลอนนั้นทำให้เล่าปี่นั้นรู้สึกว่าเอ๊หรือว่าคนผู้นี้จะเป็นฮกหลงหรือฮองซูที่ท่านอาจารย์ซูมาเต็กโชได้กล่าวเอาไว้คนผู้นั้นจะเป็นใครจะใช่ฮกหลงหรือฮองซูหรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไปที่ผมจะมาวิเคราะห์กลยุทธ์สามก๊กผ่านทาง Samkok Podcast หรืออาจจะเรียกว่าสามก๊กเอ็กซ์เพรสก็ได้สำหรับในวันนี้ถ้าคิดว่าชอบคลิปนี้ครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกันไลค์และก็แชร์คลิปนี้ไปให้ไกลแสนไกลเพื่อให้ความรู้อยู่คู่กับสังคมเป็นประโยชน์ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากทั้งท่านผู้ชมชาวไทยเป็นกำลังใจด้วยหัวใจอย่างแท้จริงขอบคุณพี่น้องชาวสปป.ลาวที่เป็นกำลังใจให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านที่อยู่ทั้งในเกาหลีใต้อิสราเอลสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียสวีเดนและหลายๆประเทศทั่วโลกที่รับชมอยู่ในตอนนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกับภาพวาดที่ผมวาดด้วยตัวเองซึ่งมันอาจจะไม่ได้สวยงามขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็รู้สึกอุ่นใจได้ว่าผมวาดรูปนี้ด้วยหัวใจขอบคุณท่านผู้ชมมากครับแล้วพบกันใหม่ใจเจียน thank you สวัสดีครับ